สวัสดีค่ะทุกท่าน ก็อยากจะบอกว่าวันนี้นะคะ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลยก่อนอื่นนะคะแหม่มขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ชื่ออนุรักษ์เอื้อศักดิ์ค่ะอยู่ทีมทัชพล ขอขอบคุณทีม upline นะคะแม่ยกติ๊กหนูแมว President นะคะพี่ออสสิทธิศักดิ์พี่เบญจรัตน์แล้วก็ President ไก่ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณ ลมใต้ปีกของแหม่มนะคะ ถ้าไม่มี พวกเขาแหม่มก็ไม่มีโอกาสที่มายืนอยู่บนเวที ขอเสียงปรบมือให้กับทีมงานของแหม่มลุกขึ้นยืนเลยค่ะ ลุกขึ้นยืนเลยค่ะพี่ลุกขึ้นยืนเลยค่ะ ลุกขึ้นยืนเลยค่ะลุกขึ้นยืนเลยค่ะ ค่ะก็วันนี้นะคะแหม่มได้มีโอกาสมาขึ้นบนเวทีอย่างนี้นะคะหลายๆคนอาจจะเคยเห็นแหม่มอยู่แล้วนะคะเนื่องจากว่าแหม่มก็จะเป็นทั้ง Train the Trainer ของ ผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็เป็นโค้ชของทีมทัชพลนะคะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการทำ ad โฆษณา Facebook แล้วก็เป็นโค้ชสอนในส่วนของ Marketing นะคะค่ะการที่แหม่มเดินเข้ามาสู่ธุรกิจตรงนี้แหม่มก็คือผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งนะคะเพียงแต่ว่าได้มีโอกาสค่ะได้มีโอกาส ไปเรียนรู้นะคะเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าทางสสวนะคะส่งแหม่มไปพัฒนาศักยภาพของนักธุรกิจจริงๆแล้วค่ะ ธุรกิจของครอบครัวเราคือทำจิวเวลรี่นะคะซึ่งแหม่มจะเป็นที่ปรึกษาสร้างแบรนด์จิวเวลรี่ค่ะทำไมแหม่มถึงมองเห็นโอกาสตรงนี้นะคะเพราะว่าคำว่าจิวเวลรี่ค่ะแหม่มไปเรียนดูเพชรดูพลอยนะคะแต่สุดท้ายแล้วลูกไม่เอาลูกสาวไม่เอาค่ะแหม่มมีลูกสองคนนะคะคนแรกเป็นผู้ชายเขาชิง เสียไปซะก่อนนะคะก็ไม่มีใครสานต่อธุรกิจและอย่างหนึ่งการทำจิวเวลรี่ค่ะเราไม่ได้มีเงินอย่างเดียวไม่พอนะคะเราต้องมีเครดิตทางสังคมและที่สำคัญค่ะเราต้องมีประสบการณ์ตอนนี้ประสบการณ์การที่แหม่มเรียนรู้ทุกอย่างค่ะแหม่มถ่ายทอดให้ลูกไม่ได้นะคะตอนนี้คนเราค่ะเราอายุมาถึงเกือบที่จะ ในวัยที่จะต้องวางมือแต่เราก็อยากมีหนึ่งธุรกิจที่เอาไว้ส่งต่อให้กับลูกหลานได้ด้วยความที่แหม่มเป็นนักการตลาดแหม่มก็จะไป ดูในเรื่องของตลาดนะปัจจุบันของโลกเนี่ยอะไรที่มันเป็นการตลาดที่มีโอกาสที่จะทำในระยะสั้นจะต้องบอกก่อนนะคะเหมือนที่เมื่อกี้ครูติ๋งพูดนะคะว่า มันมีหลายธุรกิจมากมายเลยค่ะ แล้วด้วยวัยอย่างเราเนี่ยค่ะแหม่มไม่อยากไปเริ่มต้นอะไรที่จะต้องเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาในระยะยาว เราไม่มีเวลาลองผิดลองถูกขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแหม่มก็ไปศึกษาตลาดต่างประเทศนะคะ ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ มีเศรษฐีเกิดขึ้นทุกๆ10 นาที จากธุรกิจขายตรงค่ะ อันนั้นคือสิ่งทำให้จุดประกายของแหม่มเลยนะคะว่าเฮ้ยธุรกิจขายตรงถ้าเรามองไปรอบๆตัวเราเนี่ยค่ะล้วนแต่เป็นขายตรงทั้งหมด เพียงแต่ว่าจะเป็นระบบอะไรเท่านั้นเองแหม่มก็เริ่มศึกษาหาความรู้ เนื่องจากว่าเราทำธุรกิจจิวเวลรี่มันเป็นการซื้อมาขายไปนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าลูกแหม่มไม่ทำธุรกิจที่แหม่มทำเอาไว้เนี่ยค่ะไม่สามารถส่งต่อได้ แล้วเราจะเป็นอะไรคะเป็นผู้หญิงที่เหี่ยวเป็นดอกไม้เหี่ยวเหี่ยวอยู่บ้านแหม่มยอมไม่ได้ค่ะแหม่มก็เลยมีโอกาสนะคะขอบคุณผู้ชักชวนแหม่มเข้ามานะคะก็มีการเชิญแหม่มเข้ามาที่บริษัทแต่แหม่มเป็นนักการตลาดแล้วแหม่มเป็นเจ้าของธุรกิจมาก่อนการที่แหม่มจะตัดสินใจเดินเข้าสู่ธุรกิจอะไรนั่นคือเครดิตเราล้วนๆนะคะการที่เราจะไปเชิญชวนใครที่จะมาเข้าสู่ธุรกิจขายตรงเนี่ยค่ะบอกได้เลยว่ามันจะต้อง เขาเรียกว่าบริษัทนั้นนะคะจะต้องตอบแหม่มได้วันที่แหม่มเดินเข้ามาบริษัท Happy MPM แต่ก่อนที่แหม่มจะเดินเข้ามาแหม่มไปเช็คหลังบ้านแล้วนะคะทุนจดทะเบียนนะคะไปเช็คระบบการเงินงบ ส่งงบดุลอะไรพวกนี้ของบริษัทแล้วแหม่มก็เข้าบริษัทไปแหม่มเหมือนพวกท่านเลยค่ะบางคนที่มาอาจจะไม่ได้เชื่ออาจจะเขาเรียกว่าไม่มั่นใจนะคะแต่สิ่งที่ แหม่มไปค้นมาพวกท่านสบายใจได้เลยเพราะแหม่มมาจากนักธุรกิจนะคะแล้วสิ่งที่แหม่มเห็นนะคะวันที่แหม่มเดินเข้ามาแหม่มเพิ่งรู้ว่าบริษัทแฮปปี้เนี่ยแหม่มเดินเข้ามาเมื่อ3 ปีที่แล้วนะคะก็เข้ามาตอนนั้นเป็นปีที่ 23 ของแฮปปี้ซึ่งนักการตลาดจะมองสิ่งสำคัญเลยมองเรื่อง product นะคะแล้วถ้า product อันนั้นไม่สามารถซื้อซ้ำได้ คุณปิดไปเลยนะคะอย่าไปทำค่ะแต่สิ่งที่แหม่มมาบริษัทแหม่มเห็นนะคะบริษัทมีพื้นที่เป็นของตัวเองมีกี่สาขาแหม่มเช็คมาหมดนะคะการเงินของบริษัท เท่าไหร่ส่งงบดุลยังไงแหม่มไปศึกษามาหมดเลยค่ะแล้วแหม่มก็เข้ามาดูแหม่มมาเห็นบริษัทมีความมั่นคงมากใน นักการตลาดเนี่ยเขาจะมองเรื่อง product ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะ สิ่งที่ทำให้แหม่มแบบข้องใจ ข้องใจอันนี้ข้องใจแบบว่า เฮ้ย สินค้าอะไรอ่ะที่มันอยู่ในตลาดมามากกว่า 20 ปี แล้วคนที่พาแหม่มไปอะค่ะเขาปิดการขายให้เราเห็นตลอดเวลา เดี๋ยวปิด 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 เราก็เลยไปดูใบ certificate นะคะ ไปดูระบบบัญชีของบริษัท เชื่อหรือเปล่าว่าตอนที่แหม่มตัดสินใจเข้ามาสู่ธุรกิจที่จะทำเครือข่าย แหม่มเคยคิดจะลงทุนด้วยตัวเองนะคะ ลงทุนด้วยตัวเองเฉพาะระบบเนี่ยค่ะ น้องแหม่มเป็นโปรแกรมเมอร์ ถ้าเป็นระบบหลังบ้านแบบ full option เนี่ยประมาณ 10 ล้านนะคะ แล้วสต็อกที่แหม่มจะต้องสต็อกอีกนะคะ พี่คนที่เป็นเจ้าของโรงงานนะคะแหม่มจะต้องใช้อย่างต่ำประมาณ 5 ล้านนะคะเบ็ดเสร็จแหม่มจะต้องทำสต็อก ต้องจ้างบัญชีนะคะ สินค้าคืออะไรยังไม่รู้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่แหม่มตัดสินใจเข้ามาสู่ธุรกิจแฮปปี้ค่ะแหม่มมองข้อเดียวเลยคือ1นะคะ ลงทุนน้อยมากนะคะ กับการที่แหม่มจะเอาเงินหลาย ๆ ล้านอะไปแลกนะคะ กับเอาสิ่งที่แหม่มยังไม่รู้เลยว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นอะไรนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญนอกจากบริษัททำสินค้าให้เรา มีสต็อกให้เรา มีระบบบัญชีให้เรานะคะ แถมยังมีทีม support แหม่มจะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องออนไลน์อยู่แล้วนะคะ ก็เลยมองว่าบริษัทนี้ค่ะรวมถึงเจ้าของบริษัท founder นะคะ เราก็หาข้อมูลมาเสร็จแล้วก่อนที่เราจะเดินเข้ามา การที่แหม่มตัดสินใจปุ๊บเนี่ยแหม่มรู้เลยว่าที่เนี่ยจะพาแหม่มไปได้ เพราะว่า ลงทุนง่ายมากนะคะ ไม่ได้เยอะเลยถ้าเทียบกับการที่คุณจะไปเริ่มธุรกิจอะไรใหม่ๆ สักอย่างหนึ่งนะคะ วันที่แหม่มเข้าบริษัทครั้งแรก President ไก่เป็นคนมาคุยกับแหม่ม แล้ว President ไก่ทำให้แหม่มเห็นภาพจริงนะคะว่าสิ่งที่แหม่มทำเนี่ยค่ะ จะกลายเป็นมรดกให้กับลูกของแหม่มได้ ขอบคุณให้กับ President ไก่ด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ บริษัท Happy MPM ท่านประธานรองประธานแล้วก็บอสทุกคนนะคะ ที่ทำผลิตภัณฑ์ดีๆ อย่างนี้ออกมานะคะแหม่มก็มีโอกาสได้ขึ้นตำแหน่ง Diamond Crown นะคะ แล้วก็มีอีกหลากหลายตำแหน่ง แต่ว่าถ้าใครนะคะไปที่สำนักงานใหญ่ อยากเจอตัวเป็นๆมาปรึกษาเรื่องออนไลน์แหม่มยินดีนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ